สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาหาหลักหน่วยล่างงวดวันที่1เมษายน64คลิปนี้ก็จะมีอยู่5สูตรนะคะ มีสูตรเดิมที่เข้าในงวดวันที่16มีนาคม64ด้วย1สูตรนะคะส่วนอีก4สูตรก็เป็นสูตรที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะไม่ใช่ใหม่ซะทีเดียวนะคะก็เป็นสูตรเดิมที่มันเคยเข้าแล้วมันก็หลุดไปแล้วก็ ไม่ได้ตามมันอีกนะคะพอไปดูอีกครั้งหนึ่งมันก็กลับเข้ามาใหม่ก็เลยได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางเพื่อที่จะได้ช่วยในการตัดสินใจเพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับสูตรเดิมของงวดที่แล้วนะคะเราให้ไว้ที่2สูตรตรงนี้นะคะตัวที่มันชนกัน เป็น5ตัวเดียวแต่มันไม่เข้านะคะมันเข้าตัวที่มันไม่ชนก็คือสูตรนี้เลขเด่นอยู่5ตัวนะคะ5 6 7 9 2ก็เป็นเลขที่ออก19นะคะตัวนี้เป็นสูตรนี้เข้ามาก็ค่อนข้างเดินดีอยู่นะคะสูตรนี้จะหลุดไป1งวดตั้งแต่วันที่1ธันวาคมหลังจากนั้นมันก็เข้ามาใหม่นะคะถือว่า ได้10งวดนะคะส่วนอีกสูตรนี้ ซึ่งมันไม่เคยหลุดเลยมันเดินดีมาตลอดนะคะงวดวันที่16มีนาได้351ปรากฏว่ามันไม่เข้าในหลัก หน่วยนะคะมันหลุดไปที่หลัก10เราก็ไปตามดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสูตรนี้มันจะเข้ากลับมาเข้าต่อได้อีกไหมนะคะสำหรับสูตรนี้แต่ว่าวันนี้ก็เอามันไว้ก่อนนะคะต่อไปเราจะมาดูสูตรของเราในงวดวันที่1เมษาเลยนะคะว่า จะได้เลขเด่นตัวไหนนะคะ5สูตรจะมีตัวไหนที่ชนกันบ้างนะคะ สูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันไม่การันตีว่ามันจะถูก 100% เพื่อนๆขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทีนี้ดูสูตรแรกก่อนนะคะสูตรนี้เข้ามา7งวดยังไม่เคยหลุดนะคะมีเลขเด่นเพียงแค่3ตัวเท่านั้น7งวดยังไม่เคยหลุดเรามาดูว่า เลขเด่นของเราได้ตัวไหน สูตรของเราให้ดูที่ ลูกศรสีแดงตรงนี้นะคะ ใช้หลักแสนบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2และก็ บวกด้วยหลัก10นะคะบวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะสูตรนี้ก็จะเป็น หลักแสนก็คือ8บวกด้วยหลัก10ก็คือ3นะคะ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยครั้งที่4ก็คือ8นะคะก็จะเป็น8บวก3บวก8ได้เท่ากับ19เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ9เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะส่วนเลขเด่นตัวที่2เราจะบวกค่าคงที่3 9บวก3ได้12ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2เลขเด่นตัวที่3นั้นบวกค่าคงที่1 2บวก1ได้เท่ากับ3เราก็จะได้เลขเด่นครบ3ตัวก็คือ9 2และ3เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวัน16มีนาคม64นะคะ เรามาดูสูตรที่2ต่อเลยนะคะ สูตรที่2สูตรนี้ ก็ให้ดู เส้นสีแดงข้างล่างนี้นะคะเราใช้หลัก10ล่าง บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะ หลัก10ล่างคือ7หลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4คือ8 7บวก8ได้เท่ากับ15เป็นเลขเด่นตัวแรก เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะก็คือ5เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1ก็เป็น6เลขเด่นตัวที่3บวกอีก1ก็เป็น7เลขเด่นตัวที่4บวก2เป็น9เลขเด่นตัวที่5บวก3เป็น12เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ2นะคะมีเลขเด่นอยู่5ตัวสำหรับสูตรนี้สูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่เข้างวดวันที่16มีนาคม64นะคะก็เข้าที่เลข9นะคะสำหรับสูตรนี้เรามาดูว่ามันจะเดินต่อได้ไหม เรามาดูสูตรที่3ต่อเลยนะคะสูตรที่3สูตรที่3ให้ดูที่ เส้นสีแดงตรงนี้นะคะเส้นสีแดงตรงนี้เราใช้หลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยนะคะบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2นะคะหลักหน่วยก็คือ0บวกด้วยหลักร้อยคือ8 0บวก8ได้เท่ากับ8เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น9เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น10เอาหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่อีก7ก็คือได้7เราก็จะได้เลขเด่นอยู่4ตัวนะคะสำหรับสูตรนี้ก็คือ8 9 0และ7นะคะ เรามาดูสูตรที่4นะคะทีนี้ สูตรที่4ก็ใช้ หลัก10ของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้ง ที่2และก็บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3นะคะสูตรที่4นี้หลัก10คือ9บวกด้วยหลัก10ครั้งที่2คือ3แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่3คือ1 9บวก3บวก1ได้เท่ากับ13เราเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะส่วนเลขเด่นตัวที่2เราจะบวกค่าคงที่6นะคะ3บวก6ได้เท่ากับ9เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น10เอาหลักหน่วยมาก็คือ0ส่วนเลขเด่นตัวที่4นั้นบวกค่าคงที่1เป็น1เลขเด่นตัวที่5บวกค่าคงที่1เป็น2ก็จะได้เลขเด่นอยู่5ตัวนะคะก็คือ3 9 0 1และ2เป็นสูตรที่4นะคะ สูตรนี้ก็ค่อนข้างเดินดีนะคะสูตรนี้เดินมาแล้วทั้งหมด10งวดนะคะสำหรับสูตรที่4ต่อไปดูสูตรที่5นะคะสูตรที่5สูตรที่5ยิ่งเดินดีนะคะก็เข้ามาต่อเนื่อง12งวดยังไม่เคยหลุดนะคะ12งวดยังไม่เคยหลุด มีเลขเด่นอยู่4ตัวนะคะสูตรที่5เราดูเส้นสีเขียวนะคะเส้นสีเขียวเส้นนี้ ใช้หลัก10ของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลัก หน่วยของ3ตัวครั้งที่3หลัก10ก็คือ3หลักหน่วยก็คือ6มันอาจจะเยอะไปนะคะถ้าเราค่อยๆดูตามไป ก็จะเข้าใจนะคะ3บวก6ได้เท่ากับ9เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2เราจะบวกค่าคงที่4 9บวก4ได้เท่ากับ13เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ3เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น4เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4เป็น8เราก็จะได้9 3 4และ8เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่16มีนาคม64สูตรที่5นะคะเมื่อเรามารวมกันทั้ง5สูตร เราก็มาดูว่าสูตรไหนที่มันเข้าบ้างนะคะเลขที่ออกก็คือ19หลักหน่วยก็คือ9นะคะหลักหน่วยก็คือ9สูตรที่1มี9มานะคะ มี9มา สูตรที่2ก็มี9สูตรที่3ก็มี9สูตรที่4ก็มี9สูตรที่5ก็มี9ก็ถือว่า อันนี้ก็คือมันย้อนหลังแน่นอนละค่ะมันก็เข้า แต่ไปข้างหน้ามันจะเข้าไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะงวดวันที่1เมษาเรามาดูต่อเลยนะคะสำหรับงวดวันที่1เมษาสูตรแรก นะคะหลักแสนก็คือ8บวกด้วยหลัก10ของ3ตัวครั้งที่2ก็คือ0แล้วก็ บวกด้วยหลัก ร้อยของ3ตัวครั้งที่4นะคะก็คือ2 8บวก0บวก2ได้เท่ากับ10เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ0เป็นเลขเด่นตัวแรกเลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่3ก็ได้3เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1ได้4เอาละค่ะได้เลขเด่นมาอยู่3ตัวก็คือ0 3 4เป็นเลขเด่นของหลัก10ล่างงวดวันที่1เมษายน64สูตรแรกนะคะสูตรนี้7งวดยังไม่เคยหลุดนะคะมีเลขเด่นอยู่3ตัวมี7งวดยังไม่เคยหลุดเรามาดูว่ามันจะหลุดหรือมันจะเข้างวดวันที่1เมษายนนี้นะคะต่อไปดูสูตรที่2นะคะสูตรที่2ให้ดูเส้นสีแดงข้างล่างนี้นะคะเส้นสีแดงก็คือใช้ หลัก10ล่าง บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่4สูตรนี้เป็นสูตรเดิมที่เข้างวดที่แล้วนะคะหลัก10ล่างคือ1บวกด้วยหลักร้อยคือ2 1บวก2ได้เท่ากับ3เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น4ตัวที่3บวก1เป็น5ตัวที่4บวก2เป็น7ตัวที่5บวก3เป็น10เอาหลักหน่วยมาก็คือ0เราก็จะได้เลขเด่นอยู่ 5 ตัวนะคะก็คือ3 4 5 7 และ 0 เป็นสูตรเดิมนะคะอันนี้เป็นสูตรเดิมเราก็ถือว่าเป็นสูตรที่2ของคลิปนี้นะคะสูตรนี้ยังจะเดินต่อได้อีกไหมเป็นงวดที่11ได้ไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะต่อไปดูสูตรที่3นะคะสูตรที่3ดู ตรงนี้นะคะก็ใช้หลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่1บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวครั้งที่2หลักหน่วยก็คือ6หลักร้อยก็คือ9นะคะ6บวก9ได้15เราก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมานะคะก็คือ5เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2บวกค่าคงที่1เป็น6เลขเด่นตัวที่3บวกค่าคงที่1เป็น7เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่อีก7เท่ากับ14เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ4ก็ได้5 6 7 4นะคะเป็น เลขเด่นของ หลักหน่วยล่างงวดวันที่1เมษายน64สูตรที่3นะคะสูตรที่3ต่อไปเรามาดูสูตรที่4สูตรที่4แล้วเราก็ดูที่เส้นสีน้ำเงินข้างบนนะคะ ก็ หลัก10นะคะหลัก10ของ3ตัวครั้งที่1ก็คือ3หลัก10ครั้งที่2ก็คือ0เดี๋ยวสีจะไม่ต่างกัน บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่3ก็คือ6 3บวก0บวก6ได้เท่ากับ9เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2นะคะ เราจะบวกค่าคงที่6 9บวก6ได้เท่ากับ15เอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือ5ส่วนเลขเด่นตัวที่3เราจะบวกค่าคงที่1ก็คือ6เลขเด่นตัวที่4จะบวกค่าคงที่ อีก1เป็น7เลขเด่นตัวที่5บวก1เป็น8ก็จะได้เลขเด่นครบ5ตัวก็คือ9 5 6 7และ8เป็นเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่1เมษายน64สูตรที่4ต่อไปดูสูตรที่5นะคะสูตรที่5สูตรนี้12งวดยังไม่เคยหลุดนะคะ ตั้งแต่มันเข้ามาอย่างต่อเนื่อง12งวดยังไม่หลุดเราให้ใช้เส้นสีเขียวข้างล่างนี้นะคะ ใช้หลัก10ของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลักร้อย หลัก10ของ3ตัวครั้งที่2บวกด้วยหลักหน่วยของ3ตัวครั้งที่4นะคะหลัก10ก็คือ0หลักหน่วยก็คือ6 0บวก6ได้เท่ากับ6เป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่2เราจะบวกค่าคงที่4นะคะก็6บวก4ได้10เอาหลักหน่วยมาก็คือ0เลขเด่นตัวที่3เราจะบวกค่าคงที่1ก็ได้1เลขเด่นตัวที่4บวกค่าคงที่4เท่ากับ5ก็จะได้เลขเด่นอยู่4ตัวก็คือ6 0 1และ5เป็นของสูตรที่5นะคะสูตรนี้ก็12งวดแล้วจะเข้าต่อได้อีกไหมเราก็ไปลุ้นกันนะคะ เรามาดูว่าทั้ง5สูตรนี้ ตัวที่มันชนกันทั้งครบทั้ง5สูตรมีไหมค่ะ ปรากฏว่าตัวที่ชนกันครบ5สูตรนั้นไม่มีนะคะไม่มีตัวไหนที่ชนกันครบ5สูตรเลย ตัวที่ชนครบ4สูตรมีไหมมี1 2 3 4ชน3สูตร3ชน2สูตร ส่วนตัวที่ชนกันเยอะที่สุดก็คือ5 1 2 3 4 5นะคะ5ใน5ชนกัน4ใน5สูตร5จะมาในหลักหน่วยล่างได้ไหมนะคะ5จะมาไหมแต่ถ้าสมมุติว่า5ไม่มา ถ้าสมมุติว่า5ไม่มาตัวไหนน่าจะมามากที่สุด เราก็ดูความน่าจะเป็นนะคะตัวที่ชนกันรองลงมาอีกก็คือ4นะคะ4ชน3สูตร0ชน3สูตร4ตัวนี้เป็นเลข4นะคะ4ชน3สูตร0ชนอยู่3สูตรแล้วก็7ชนอยู่3สูตรนะคะ สำหรับตัวอื่นที่มันไม่ชน ก็คือ1 2ชน มี3ชน2สูตร6มี6อีกตัวหนึ่งนะคะ8ไม่ชน1ไม่ชน สรุปแล้วนะคะสรุปแล้วสูตรนี้ทั้ง5สูตรนี้ ตัวที่เด่นที่สุดก็คือ5บางครั้งตัวที่ชนมากที่สุดอาจจะไม่มานะคะตัวที่ชนมากที่สุดอาจจะไม่มามันอาจจะมาตัวที่ชนรองลงมาหรืออาจจะตัวที่ไม่ชนก็ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูให้ฟังคำอธิบายคำชี้แจงแล้วก็ให้คิดพิจารณาใช้วิจารณญาณของตัวเองด้วยนะคะไม่ใช่ฟังเพียงแค่ คำสองคำแล้วเอาไปตัดสินนะคะเพราะสูตรนี้มีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะไปต่อได้เท่าๆกันดิฉันไม่ได้การันตีว่ามันจะถูก 100% นะคะก็ที่ให้วงกลมไว้ให้นี้ก็คือตัวที่มันชนครบ คือมันชนมากที่สุดใน5สูตร5นี่คือชน4ใน5สูตรส่วน4 6 0 7แล้วก็4ตัวนี้นะคะมันชนกันที่ 3 ใน 5 สูตรนะคะความน่าจะเป็นของตัวที่มันชนกันเนี้ยความน่าจะเป็นมันก็มีความน่าจะเป็นมากกว่าตัวอื่นถ้าเพื่อนๆมีสูตรของตัวเองนะคะมีสูตรของตัวเองลองเอามาจับคู่ชนว่าตัวไหนมันน่าจะมาความน่าจะเป็นตัวไหนน่าจะมานะคะก็อาจจะเข้าตัว5เลข5หรืออาจจะเข้าเลข4หรืออาจจะเข้าเลข0เลข7เลข6อันนี้ไม่มีใครตอบได้นะคะยังไม่มีใครทราบว่ามันจะเข้าจริงหรือไม่นะคะพูดไปตามสูตรเท่านั้นนะคะดูสูตรแรกก่อนนะคะสูตรแรกสูตรนี้ก็เข้ามาตั้งแต่วันที่1วันที่16ธันวานะคะมีเข้ามาเรื่อยๆยังไม่เคยหลุดนะคะสำหรับสูตรนี้ยังไม่เคยหลุด วันที่1เมษายน043จะมาหรือไม่นะคะ034จะมาไหมส่วนสูตรที่2สูตรนี้เป็นสูตรเดิมของงวดวันที่16มีนาที่ผ่านมานะคะสูตรนี้คำนวณ11งวดมันเข้ามาทั้งหมด10งวดมันก็มาหลุดงวดวันที่1ธันวานะคะสูตรนี้หลุดออกจากหลักหน่วยไปเข้าหลัก10นะคะมันก็คือถือว่าหลุดหลักหน่วยแต่หลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่ตั้งแต่วันที่16ธันวาก็กลับมา เข้ามาได้เรื่อยๆก็7งวดรวดแล้วหลังจากที่มันหลุดไปแล้วกลับมาใหม่นะคะ7งวดรวดแล้วมันจะเข้าต่อได้อีกไหมนะคะ3 4 5 7 0ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างนะก็ไปลุ้นพร้อมๆกันในวันที่1เมษายนนะคะสำหรับสูตรที่2สูตรที่3นะคะสำหรับสูตรที่3สูตรนี้ก็เดินค่อนข้างดีนะคะคำนวณอยู่8งวดมันเข้า7งวดมีเลขเด่นเพียงแค่4ตัวนะคะมันจะหลุดในงวดวันที่30ธันวางวดนี้นะคะหลังจากมันหลุดมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้อีกนะคะกลับเข้ามาใหม่ได้อีก5งวดรวดยังไม่เคยหลุดอีกนะคะ5งวดยังไม่หลุดนะคะมันจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องงวดที่6ได้ไหมหรือว่าจะเป็นงวดที่8ที่เข้าในสูตรนี้ได้ไหม5 6 7 4ตัวไหนจะมาแล้วก็ค่อยไปดูกันวันที่1เมษายนนะคะสำหรับสูตรที่4สูตรที่4สูตรนี้คำนวณ11งวดหลุดไปงวดหนึ่งก็เข้า10งวดนะคะมีเลขเด่นอยู่5ตัวเหมือนกัน ก็เดินดีนะคะมันจะหลุดอยู่ในงวดของ วันที่16กุมภานะคะมันหลุดออกจากหลักหน่วยนะคะมันก็ไปเข้าที่หลัก10ก็ถือว่าหลุดหลักหน่วยเพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรปักหลักหน่วยนะคะ หลังจากนั้นมันก็กลับเข้ามาใหม่ได้อีก2งวดแล้วนะคะต่อไปงวดวันที่1เมษายน9 5 6 7 8มันจะเข้าต่อได้อีกไหมสำหรับสูตรนี้10งวดแล้วที่เข้า เราก็ค่อยไปดูกันวันที่1เมษายนเหมือนกันนะคะ สูตรที่5สูตรสุดท้ายสูตรนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วมันก็เข้าตั้งแต่วันที่1กันยาแล้วแต่ว่ามันหลุดวันที่16กันยาเราก็ไม่นับนะคะเราจะมาเริ่มนับจริงๆของวันที่1ตุลานะคะเริ่มนับจริงๆวันที่1ตุลาเลขเด่นมีเพียงแค่4ตัวเท่านั้นนะคะสำหรับสูตรนี้เลขเด่นมี4ตัวเข้ามาตลอดนะคะตั้งแต่วันที่1ตุลามาเรื่อยๆเป็น12งวดรวดยังไม่เคยหลุดนะคะสูตรนี้12งวดรวดแล้วยังไม่เคยหลุด6015ตัวไหนจะมาในหลักหน่วยล่างงวดวันที่1เมษาเราก็ไปลุ้นกันตัวสูตรนี้จะเดินต่อได้เป็น งวดที่13ไหมนะคะเราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะคะสำหรับสูตรนี้ เมื่อดูทั้ง3 4สูตร5สูตรนี้ชนกันก็คือเลข5ชนกันมากที่สุดเป็น4ใน5สูตรนะคะ5ส่วน4 0 7 6มันชนกันที่3สูตรนะคะตัวไหนจะมาแล้วก็เพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะคะลองเลือกดูลองตัดสินใจดูว่าตัวไหนที่เราชอบนะคะถูกหรือผิดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าดิฉันนั้น ไม่ ทราบว่าตัวไหนจะออกตัวไหนจะไม่ออกนะคะนี่พูดไปตามสูตรให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉยๆนะคะ ทีนี้ เรามาดู สูตรหลักสิบก่อนนะคะคลิปที่แล้วคลิปของสูตรหลักสิบล่างที่ลงให้ท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า สูตรที่1นี่นะคะที่บอกว่าตามสูตรแล้วมันจะเป็นหลักสิบล่างบวกด้วยหลักสิบของ3ตัวครั้งที่2นะคะแต่ดิฉันบวกผิดตรงนี้นะคะ บวกผิดตรงนี้ มันจะต้องเป็น หลักสิบก็คือ1บวกหลักสิบครั้งที่2ก็คือ0 1บวก0ได้เท่ากับ1บวก1ได้2ได้3ได้4นี่นะคะก็คือเลขเด่นของสูตรที่1นี่ก็คือ1 2 3 4เป็นสูตรของหลักสิบล่างนะคะเมื่อชนกันทั้ง2สูตรก็ปรากฏว่าก็1กับ2ที่ชนกันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าเราเอา3สูตรมาชนกันมันก็จะเหลือแค่มันก็1ก็มามากที่สุดเหมือนเดิมนะคะ1มามากที่สุดแล้วก็จะเป็น2 3 5นะคะตัวที่ชนในหลักสิบความน่าจะเป็นของหลักสิบก็คือ1 2 3 5นะคะนี่คือของหลักสิบล่างแต่ถ้าเพื่อนๆยังชอบ9อยู่ก็ลองดูค่ะก็ ลองตัดสินใจเอานะคะว่าความน่าจะเป็นของสูตร ตัวเลขจากสูตรนี้มันจะมาได้ไหมนะคะหลักสิบ ก็คือ1 2 3 5หลักหน่วยก็คือ5 4 0 7 6นะคะถ้าเราลองจับคู่กัน ก็จะเป็น1 5 1 4 1 0 1 7 1 6 2 5 2 4 2 0 2 7 2 6 3 5 3 4 3 0 3 7 3 6นะคะ ถ้าเป็นแต้มรวมของหลักสิบตามสูตรที่ดิฉันทำมา10แต้มรวม10หน่วยล่างนะคะ แต้มรวม10หน่วยล่าง2สูตรมันจะชนกันที่เลข0ตัวเดียวนะคะถ้ามันเข้าได้กับ สูตรของเราถ้าเลข0ตัวเดียวก็คือ37กับ55นะคะ37กับ55จะมาหรือไม่สำหรับงวดวันที่1เมษายนนะคะ37กับ55แบบนี้นะคะถ้าเรา คิดว่าเป็นแต้มนะคะคิดว่าเป็นแต้ม บางทีแต้มรวมอาจจะไม่เข้าก็ได้ หรือถ้าเข้ามันอาจจะไปเข้าที่ตัวอื่น เลขอื่นก็ได้ ยังไม่มีใครตอบได้นะคะ ขอให้เพื่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนได้ใช้ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็ หวังว่าวันที่ 1 เมษายนทุกท่านจะเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ